โหลโทรมาทำไม มีอะไร
ฮะ
กูบอกแล้วว่ามึงไม่ต้องโทรมาอีกไหนมึงบอกว่าอยากอยู่คนเดียวมากไม่ใช่เหรอ
ไม่
น่ารำคาญว่ะจะโทรมาให้เสียเวลาทำไม
ไม่ใช่
เลิกกันไปตั้งนานแล้วอะต่างคนต่างอยู่ดีกว่าวะ
ไม่
มึงไม่ต้องโทรมาหรอกแม่งน่าเบื่อชิบหายเลย
มาส่งข้าวมี ต้าใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ใช่
เออว่าแล้วเบอร์คุ้นๆได้สั่งข้าวไว้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
สั่งแล้วทำไมไรเดอร์มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องมาติดมึงด้วยวะ
ไม่รู้ดิกูว่าแล้วเบอร์คุ้นๆโทรไปเมื่อกี้ อะยังไง
เพราะว่าแม่งเบอร์กูชิบหาย
ข้าวนี่ แล้วข้าวจะรับไหมเมื่อกี้ด่าเป็นชุดเลยข้าวนี่จะรับไหม
รับ
152 บาทโอนหรือเงินสด
โอนเดี๋ยวไว้หน้าบ้านนั่นแหละเดี๋ยวออกไปเอา
โอเค โอ้โห ไรเดอร์มีเป็นร้อยอ่ะ สั่งข้าวติดกูอ่ะแฟนเก่าอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ